สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ในวันที่ แปด หัวข้อเรื่อง conclusion เมื่อวานนี้เพื่อนๆ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับตัวอย่างระบบเทรดของผมไปแล้ว ผมหวังว่าเพื่อนๆ จะเข้าใจและสามารถประยุกต์ใช้ความรู้จากตัวอย่างระบบเทรด เพื่อสร้างเป็นระบบเทรดในสไตล์ที่เหมาะสมกับการเทรดของเพื่อนๆ ได้ วันนี้ผมจะมาสรุปบทเรียนทั้งหมด สิ่งที่ผมต้องการส่งต่อให้กับเพื่อนๆ ว่ามีอะไรบ้าง เพื่อนๆ เรียนรู้ในคอร์ส iForex สิ่งที่เพื่อนๆ ควรจะได้มีดังต่อไปนี้ ข้อ หนึ่ง เพื่อนๆ ควรเริ่มวาดภาพในหัวก่อนว่าต้องการอะไร อยากมีอยากได้อะไร วาดไปเลยครับ ให้สวยงาม ฝันหวานให้เต็มที่เลยครับ หลังจากนั้นเพื่อนๆ ควรจะวางแผนให้รัดกุม มี Trading Plan เวลาผิดพลาดเลวร้ายที่สุดจะใช้เงินทุนจากไหนมาเทรดต่อ แล้วจะผ่านสถานการณ์ที่เลวร้ายนั้นไปได้ยังไง เพื่อนๆ ควรจะลงมือทำ ลอง ล้มเหลว ผิดพลาด อดทน ไม่ล้มเลิก สุดท้ายเพื่อนๆ ก็สำเร็จแน่นอนครับ ตอนนี้ผมมีภาพในหัวอันใหม่ ในอีกปีหนึ่งผมจะมาเล่าให้เพื่อนๆ ฟังกัน รอฟังนะครับ ข้อ สอง ความรู้พื้นฐานสำคัญมาก เพื่อนๆ ไม่ต้องเทรดได้หลายท่า เอาท่าเดียวเจ๋งๆ ไปเลย เลือกเทคนิคเครื่องมือที่เพื่อนๆ ชอบ ที่รู้สึกง่ายทุกครั้งที่เข้าเทรดหรือใช้มัน สำหรับผมง่ายที่สุดของผมก็แท่งเทียนครับ ถ้าชอบแท่งเทียนขอให้เพื่อนๆเลือกไปใช้งานทีละรูปแบบ ผมมี สาม รูปแบบใช่ไหมครับ ให้เพื่อนๆเลือกใช้ทีละรูปแบบ ข้อ สาม Trading Concern หรือ Trading Management มีหลายอย่างให้เลือกใช้ แต่ให้เลือกทีละอย่าง เลือกให้ชัดก่อนในแผนการเทรดว่าเพื่อนๆจะเข้า จะออก จะ stop loss หรือ take profit ในรูปแบบไหน เอาทีละรูปแบบที่ผมสอนไปไม่ต้องทำพร้อมกันสำหรับผม ผมเลือก stop loss และ take profit แบบ fix ในช่วงแรก ต่อมาพอเริ่มชำนาญขึ้นเนี่ย จึงค่อยๆเลื่อน stop loss หรือว่า let profit run ข้อ สี่ ก่อนการเริ่มเทรด เพื่อนๆต้องวางแผนให้ดี ไม่งั้นไร้ทิศทาง เทรดสเปซปะมั่วซั่ว ไม่มีทางถึงเป้าหมายที่เพื่อนๆต้องการได้ Trading Style Financial Plan Trading Plan Trading System เขียนออกมาให้เรียบร้อยก่อนครับ ก่อนจะเริ่มเทรด ถ้าไม่ได้ทำอะไรเลย อย่างน้อยที่สุดขอให้เพื่อนๆมี Trading Journal บันทึกทุกอย่างที่เพื่อนๆเทรด ที่เพื่อนๆลงมือทำไป คนส่วนใหญ่นะครับ พอผิดพลาดแล้วค่อยย้อนกลับมาวางแผน สำหรับเพื่อนๆ เริ่มต้นวางแผนก่อนนะครับ จะได้ไม่ผิดพลาดเหมือนคนอื่นๆ ข้อ ห้า ผมอยากให้เพื่อนๆ โฟกัสในเรื่องกระบวนการ ทำเหตุให้ดีก่อนครับ ผลจะดีเอง Money Management R Ratio แผนการเทรด กิจวัตรประจำวัน เขียนลงไปให้ชัดเจนครับ ให้ความสำคัญ ปฏิบัติตามแผนการเทรดเหล่านี้อย่างสม่ำเสมอ ให้เพื่อนๆตกหลุมรักในกระบวนการเลยครับ เดี๋ยวผลลัพธ์จะตามมาเอง ข้อ หก Backtest ระบบเทรดเยอะๆ หลายๆ คู่เงิน หลายๆ ช่วงเวลา แต่ไม่ต้อง backtest นานๆ นะครับ สาม ปี สี่ ปี ห้า ปีเนี่ยไม่ต้องครับ แค่สุ่มเลือกเอา วัตถุประสงค์การ backtest คือให้เพื่อนๆ เกิดความมั่นใจในระบบเทรดของเพื่อนๆ มั่นใจในจุดเข้า จุดออก ลดความกลัว ความกังวล ความผิดพลาดในตอนที่เพื่อนๆ ต้องเทรดจริง ข้อ เจ็ด ข้อนี้เป็นไฮไลท์นะครับ Time Frame Day แก้ทุกเรื่องที่เกี่ยวกับปัญหา อารมณ์ และวินัย ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในการเทรด เทรดเดอร์ส่วนใหญ่ประสบปัญหาในเรื่องวินัย แต่ Time Frame Day นี่แหละเป็นตัวช่วยได้ คน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ fail ในการเทรด Forex ผมอ่านเจอบทความมากมายของกูรูต่างประเทศ เน้นเรื่องการเทรดใน Time Frame Day แต่ก็ไม่เคยสนใจ จนผมเทรดขาดทุนหลายครั้ง นั่งทบทวนหลายรอบ สุดท้ายก็ตกผลึกว่าสิ่งที่เขาพูดเป็นเรื่องจริงครับ เพื่อนๆลองหันไปมองรอบๆตัว เทรดเดอร์ส่วนใหญ่ที่เพื่อนๆรู้จักเทรดใน Time Frame ไหนครับ แทบทั้งหมดเทรดใน Time Frame ที่เล็กกว่า Time Frame Day เพื่อนๆแค่ไม่ทำเหมือนพวกเขา แค่เปลี่ยนมาเทรดใน Time Frame ที่ใหญ่ขึ้น เพื่อนๆก็สามารถย้ายมาอยู่ฝั่ง สิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่เทรดแล้วได้กำไรแล้วครับ การเทรดใน Time Frame Day ทำให้เพื่อนๆประหยัดเวลา ใช้เวลาแค่ประมาณ สามสิบ นาทีในแต่ละวันในการจัดการการเทรด เพื่อนๆสามารถทำกิจการอย่างอื่นได้ ทำงานประจำได้ ทำธุรกิจส่วนตัวได้ ไม่เครียด ไม่กดดัน ว่าต้องคอยเปิดกราฟดู คอยเข้าออเดอร์ คอยเลื่อน stop loss ผมมี Excel ตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมอัปโหลดให้เพื่อนๆ ลองเปิดกันดู เพื่อนๆ หลายๆ คนคงสงสัยว่าแล้วเทรด Time Frame Day เนี่ย มันจะเลี้ยงชีพได้เหรอ มันจะทำให้เพื่อนๆก้าวสู่เป้าหมายที่ต้องการได้ไหม ลองมาดูตาราง Excel ตารางนี้ดูนะครับ ตารางนี้คือแผนการเทรด Forex ในระยะเวลา สิบ ปี คิดเป็นทีละเดือนนะครับ จากเดือนที่ หนึ่ง ไปจนถึงเดือนที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เห็นนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เดือน ผมแบ่งเป็น สาม ช่วงเวลา มีสีแดง สีส้ม แล้วก็สีเขียว ช่วงเวลาเริ่มแรกนะครับ ที่ผมเคยแนะนำเพื่อนๆไปว่าเงินต้น หนึ่งพัน เหรียญ โอเค หนึ่งพัน เหรียญ กำไรต่อเดือนตีเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปีหนึ่งก็ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งระบบเทรดที่ผมแสดงให้เพื่อนๆดูมันทำได้อยู่แล้วนะครับ เพื่อนๆลองกรอกข้อมูลลงไป คอลัมน์นี้คือคอลัมน์ฝากเพิ่ม ในช่วง ยี่สิบสี่ เดือนแรกจากเดือนที่ หนึ่ง ถึงเดือนที่ ยี่สิบสี่ ก็คือ สอง ปีแรกครับ นอกเหนือจากเงินต้น หนึ่งพัน เหรียญแล้วเนี่ย ผมแนะนำให้เพื่อนๆฝากเพิ่มไปเรื่อยๆ เดือนละเท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่ที่เพื่อนๆต้องการ ในตัวอย่างเนี่ยผมฝากเพิ่มเดือนละ สามร้อย เหรียญ ฝากเพิ่มแล้วก็เทรดให้ได้กำไรเดือนละ ห้าเปอร์เซ็นต์ ในระยะเวลา ยี่สิบสี่ เดือน เงินทุนที่เพื่อนๆมีอยู่ในมือจะได้ประมาณหมื่นกว่าเหรียญ ช่วงระยะเวลาสีแดงเนี่ยผมเรียกเรียกว่าอดออมฝากเพิ่มฝึกฝีมือสะสมประสบการณ์ หลังจาก ยี่สิบสี่ เดือนนะครับ หรือ สอง ปีแล้ว เพื่อนๆไม่ต้องฝากเพิ่มละ เพื่อนๆไม่ต้องฝากเพิ่มแล้วนะครับ ตั้งแต่เดือนที่ ยี่สิบห้า จนมาถึงเดือนที่ หกสิบ ก็คืออีก สาม ปีถัดมานะครับ ยี่สิบห้าถึงหกสิบ เป็นช่วงรอคอยความสำเร็จ เพื่อนๆไม่ต้องฝากเพิ่มละ แต่เพื่อนๆอย่าเพิ่งถอนเงินออกมาใช้ ทำไมผมถึงบอกว่าให้ทำงานประจำไปก่อน หรือทำธุรกิจส่วนตัวไปก่อน อย่าเพิ่งถอนเงินออกมาใช้นะครับ ทำเหมือนเดิมครับ เดือนละ ห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องฝากเพิ่ม ครบ ห้า ปีหรือ หกสิบ เดือน เพื่อนๆจะมีเงินต้นประมาณ เก้าหมื่น เหรียญ แปดหมื่น ถึง เก้าหมื่น เหรียญ ช่วงระยะเวลาเดือนที่ หกสิบ มาถึงเดือนที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ย ก็คือ หกสิบ เดือน ห้า ปี จะเป็นช่วงเวลาเก็บเกี่ยวดอกผลและความสำเร็จ จริงๆอาจจะยาวกว่านี้ก็ได้ ผมโชว์ให้เพื่อนดูแค่ สิบ ปี แผนการเทรดภายใน สิบ ปีนะครับ ตั้งแต่ปีที่ ห้า ถึงปีที่ สิบ เพื่อนๆเริ่มถอนดอกผลออกมาใช้เดือนละ สามพัน เหรียญ แต่เงินทุนของเพื่อนก็ยังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับ หลังจาก สิบ ปีเนี่ยกำหนดเส้นทางชีวิตที่เพื่อนๆต้องการเลยว่าเพื่อนๆต้องการอะไร พอได้ไหมครับ แผนการเทรด Forex ใน สิบ ปี ลองเอาไปประยุกต์ใช้นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆได้ตารางนี้ก็ลองกรอกข้อมูล แล้วก็เซตเงินต้นเลยครับ หนึ่งพัน เหรียญอาจจะน้อยไป สามร้อย เหรียญอาจจะมากไป แล้วแต่เพื่อนๆเลย กลับมาที่ข้อสรุปอีกทีนะครับ เมื่อกี้จบไปที่ข้อ เจ็ด ข้อ แปด เรื่องวินัย ปัญหาที่เทรดเดอร์เจอกันเยอะที่สุด ไม่ผ่านเรื่องนี้ก็ทำกำไรต่อเนื่องได้ยาก วิธีที่ผมแนะนำก็คือถามตัวเองบ่อยๆครับ ใช้ self coach ที่ผมให้ไดอะแกรมเพื่อนๆไปแล้ว รวมถึงการเทรดใน Time Frame Day ขึ้นไปเนี่ย แก้ปัญหาในเรื่องวินัยได้ดีแน่นอนครับ เพื่อนๆลองดูนะ ข้อ เก้า ข้อสุดท้าย และก็เป็นไฮไลท์อีกหนึ่งข้อ มองเห็นความเป็นจริงในตลาด Forex และยอมรับมันอย่างไม่มีเงื่อนไข ทัศนคติในการเทรด สี่ ข้อที่ผมให้ไว้นะครับ ท่องจำ ข้อ หนึ่ง ยอมรับความพ่ายแพ้ ข้อ สอง หน้าที่คือทำตามสิ่งที่เราวางแผนไว้ ข้อ สาม การเทรดใน Forex ต้องใช้ระยะเวลานะครับ อดทนรอคอย ข้อ สี่ ถ้าเพื่อนๆฝันได้ เพื่อนๆก็ทำมันได้ครับ กำไรจะค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ เริ่มต้นได้กำไรน้อยๆก่อนครับ แล้วค่อยก้าวไปสู่กำไรเยอะๆ และสุดท้ายก็จะก้าวไปสู่กำไรตามเป้าหมายที่เพื่อนๆต้องการ คนส่วนใหญ่ยังไม่เคยสัมผัสกำไรน้อยๆเลยครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ อย่างต่อเนื่องยังทำไม่ได้เลย แต่เริ่มต้นก็ต้องการทำกำไร สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนทันทีเลย เป็นไปได้ไหมครับ เด็กเกิดมายังต้องเริ่มต้นนอนหงาย หัดนอนคว่ำ หัดคืบ หัดคาน หัดเกาะ หัดเดิน แล้วถึงจะวิ่งได้ พอเริ่มวิ่งได้ก็หาวิธีที่เร็วกว่าการวิ่ง เช่น ปั่นจักรยาน สกูตเตอร์ มอเตอร์ไซค์ การเทรดก็เช่นกันครับ พอเพื่อนๆเริ่มเก่งขึ้น กำไรสม่ำเสมอมากขึ้น เพื่อนๆก็สามารถประยุกต์วิธีการวิธีคิดที่จะทำกำไรให้มากขึ้นได้เช่นกัน จนกว่าจะพบกันใหม่นะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ